จะเปิดน้ำล้างแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะตัดไอ้ตรงคาวแพะตรงนี้ออกเลย เอ้ยใช้ Enchen Mini 6 จะบอกว่าประทับใจนะเอาจริงๆเลยประทับใจมากๆด้วยองศาของใบมีดเนี่ยเห็นไหมองศาของใบมีดที่มันกระดกกระดกกระเดกตรงนี้ได้เนี่ยมันทำให้การโกนตรงเนี้ยมันเรียบด้วยมันเรียบเนียนที่สำคัญไม่ดึงขนแน่นอนสำหรับใครที่ใช้งานที่โกนหนวดไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะใช้แปรงปัดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดน้ำล้างแบบนี้เลยก็ได้นะครับแบบนี้ก็สะอาดดีนะครับล้างแบบนี้ได้เลยปึ๊บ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 สะบัดให้แห้งปิดน้ำเปิดเครื่องใช้งานได้ต่อครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบก็ ลองกดดูได้เลยนะครับ Enchen Mini 6